วิจยะทานังสุขตัปปสัทถัง พุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนคัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตะมัง ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 5 ปีชวด และตรงกับวันอังคารที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2563 เป็นวันธรรมสวนะควรแก่การสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนักณเวลานี้ โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกา อิตาลี สเปน เอกวาดอร์ ประเทศอื่นๆ แม้แต่ที่ประเทศญี่ปุ่น มาในระลอก 2 ก็กำลังจะระบาดออกไปอย่างหนักณเวลานี้ นายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นก็ถึงกับประกาศภาวะฉุกเฉินเวลาใหม่ เป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่จริงจังมาในการก่อน แล้วก็ปลดล็อกผ่อนคลายเรื่องพรกฉุกเฉินนั้นลงไปแล้ว แต่ก็ต้องมาประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งใหม่ เพราะว่า โคโรนาไวรัสโรคโควิด -19 มาเป็นระลอก 2 แล้วก็แรงกว่าเดิม ส่วนในประเทศไทยเรา ก็อยู่ในภาวะของการชะลอตัวของโคโรนาไวรัสโควิด -19 ที่แพทย์พยาบาลและคนในสังคมไทยเราได้เข้าไป control ควบคุม การแพร่กระจายไปของโรคโควิด -19 นี้ได้เป็นอย่างดี ก็ขออนุโมทนาชื่นชมต่อบุคลากรทางการแพทย์ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาล พร้อมกันกับสาธุชนชาวพุทธ มุสลิมอิสลาม และชาวคริสต์ที่อยู่ในสังคมไทยนี้ร่วมแรงร่วมใจ มีจิตสำนึกสาธารณะกันเป็นอย่างดี ควรที่ท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้รับฟังธรรมะ ที่เข้าไปช่วยปลุกปลอบใจในยามวิกฤต ซึ่งเป็นธรรมโอสถสามารถเยียวยาอาการทางกายและอาการทางใจได้ ตามพุทธวจนะพระบาลีมีมาในพระไตรปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิกบทในเบื้องต้นนั้นว่า วิจายทานังสุขตปสัทถัง พุทธัสสโลกธรรมเมจิตตังยัสสนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมัง แปลความว่า การวิจัยใคร่ครวญก่อนแล้วให้ทานพระสุคตเจ้าสรรเสริญ จิตของผู้ใดถูกโลกธรรมกระทบแล้ว ก็ไม่หวั่นไหวเป็นจิตที่ไม่เศร้าโศก ปราศจากกิเลสเพียงดังเนิน และเกษมปลอดภัยไร้อันตราย เหล่านี้ถือว่าเป็นอุดมมงคลดีเลิศ ดังจะได้อธิบายขยายความให้สดับตรับฟังดังต่อไปนี้ พระนักเทศผ้าใหม่พระวินัยท้องแห้ง พระวิปัสสนาขาแข็ง ขอกล่าวในช่วงเริ่มต้นนี้ให้ฟังก่อน เพื่อที่จะได้ฉลองศรัทธา ไตรจีวรที่คุณชัญญา อนิจจานุปัสสนา เป็นชื่อที่อาตมาตั้งให้เองแก่แสงเดือนพิญโย ที่เป็นชื่อของเธอในการก่อนพร้อมกันกับ บุตรสาวที่มาถวายไตรจีวรเมื่อวานนี้ เป็นการดำหัวในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ ขอพรจากพระอาจารย์ พระนักเทศผ้าใหม่ ปกติพระที่มีวาทะ ในการพูดในการแสดงออกมาเป็นสำนวนโวหารได้เป็นอย่างดี ก็มักจะมีญาติโยมนำไตรจีวรมาบูชากันเทศ เมื่อได้รับไตรจีวรมาบูชากันเทศ พระนักเทศก็จึงมีผ้าใหม่เกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆอาตมาเองก็ไม่ถือว่าเป็นพระนักเทศนักปาฐกหรือนักปาฐกถาที่มีชื่อเสียงเรียงนามเป็นที่รู้จักแต่ประการใด ก็ไม่ใคร่จะได้ผ้าใหม่เท่าที่ควรหรอกเป็นบางครั้งบางคราที่ญาติโยมต้องการที่จะบูชาธรรมะ ได้นำเอาไตรจีวรมาถวายเช่นในการก่อนก็คือโยมอัมพรชอสกุลปัญโยเป็นต้น ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งว่าจะต้องรับฉลองศรัทธาครองจีวรนั้น เพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ในการแสดงธรรมเหมือนในครั้งนี้ พระวินัยท้องแห้ง ส่วนพระวินัยนั้นก็มักจะเคร่งครัดในข้อปฏิบัติของตน บางครั้งโยมจะเข้ามาพบมาหาก็เกรงกลัวว่า จะผิดข้อศีลของท่านหรือเปล่า ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในวินัยก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาหา ก็เลยเป็นเหตุทำให้พระวินัยท้องแห้งไป ส่วนพระวิปัสสนาขาแข็ง พระวิปัสสนาหนังเช่นตมาเป็นต้นนี้เมื่อเพียรทำการเดินจงกรมอยู่เรื่อยๆ ก็ทำให้เจ็บแข้งเจ็บขาและขาก็แข็งไปได้เลยทีเดียว วันก่อนก็น่าจะมีมาจากการที่เดินจงกรมหนักด้วยจึงทำให้เกิดอาการที่เจ็บบริเวณโคนขาของต้นขาขวา ไล่เจ็บลงมา ต้องพักรักษาตัวอยู่ประมาณ 2-3 วันก็ฟื้นกลับคืนมาเป็นอาการปกติ พร้อมที่จะทำความเพียรต่อไปได้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับอาตมา ที่ได้ทำวิปัสสนาเจริญสติปัฏฐานสี่กายเวทนาเจ็ดธรรมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และในเบื้องต้นนี้ขอกล่าวถึงสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่เรียกชื่อหนึ่งว่าโคโรนาไวรัส บางคนก็ให้ชื่อว่าไวรัสวายร้าย ที่แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกณขณะเวลานี้ มีคำถามว่ามาถึงเวลานี้แล้ว โรคโควิด -19 หรือโคโรนาไวรัสเจ้าไวรัสนี้ เราควรที่จะเรียกชื่อเขาว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ ในการก่อนอาตมาก็บอกว่าเป็นโรคของคนรวย เพราะว่าคนรวยนั่นเองเป็นคนที่นำเชื้อโรคนี้มาแพร่กันก่อน ในประเทศต่างๆยกตัวอย่างก็คือในประเทศอินเดียตอนที่อาตมาเดินทางไปสังเวชนียสถาน แดนพุทธภูมิณเวลานั้น ก็มีอัตราของคนที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสนี้เพียงแค่คนเดียว ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน แต่พอเริ่มจะออกจากพุทธคยา คล้อยออกมาจากพุทธคยาเท่านั้นแหละก็ได้ยินข่าวของการที่คนอินเดียติดเชื้อโคโรนาไวรัส อยู่ในบางแห่งบางที่ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะ และเมื่อคล้อยหลังกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็กลายเป็นว่าได้ทราบข่าวถึง ประเทศอินเดียได้มีจำนวนของผู้คนติดเชื้อโคโรนาไวรัสขึ้นมาเป็นจำนวนใกล้จะถึง100ส่งผลทำให้ นายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดียทำการปิดประเทศทันที ถามว่าในอินเดียในเบื้องแรกที่ในประเทศต่างๆมีคนติดเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่ หลายคนแต่ในประเทศอินเดียกลับควบคุมสถานการณ์อยู่เอาไว้ได้ เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสนี้ แต่ต่อมาทำไมจึงเกิดการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้นมาเรื่อยๆ ในปัจจุบันนี้ก็ทราบว่าใกล้จะถึง เลขหลักหมื่นไปแล้ว เพราะอะไร ก็เพราะว่าคนอาร่ำคนรวยที่ไปเที่ยวต่างประเทศ และนำเชื้อนี้กลับมาในประเทศของตนคืออินเดีย ไม่รู้ตัวว่าตนนั้นติดเชื้อโคโรนาไวรัสนี้มา ก็มาทำการจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์กัน เมื่อไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวว่าตนติดเชื้อโคโรนาไวรัสมาแล้วก็มาจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์กันอยู่นั้น ก็ย่อมพบปะผู้คนหลายๆคนที่รวมกลุ่มกันในเวลานั้น ก็ทำให้เกิดการแพร่เชื้อไปสู่คนต่างๆที่อยู่ในงานปาร์ตี้จัดเลี้ยงสังสรรค์กันนั้น แล้วคนเหล่านั้นที่เมื่อติดเชื้อแล้วก็ไม่รู้ตัว แล้วก็เริ่มที่จะออกไปสู่สถานที่ของตนเคหสถานต่างๆแล้วก็เริ่มที่จะแพร่เชื้อไปให้คนในครอบครัวก่อน แล้วออกมาสู่ภายนอก นี่คือสาเหตุ ที่อาตมาเรียกว่าโคโรนาไวรัสเป็นโรคของคนรวย เป็นโรคของคนที่อยู่ในสังคมไฮโซ ไม่ใช่คนที่อยู่ในสังคมโลโซมกซก เช่นที่พม่าหรือว่าที่ลาวอันนี้ก็ขอบอกว่าไม่ได้ไปกล่าวหาว่า เป็นประเทศที่ซกมกหรือโลโซนะ ในขณะเวลาตอนนั้นโคโรนาไวรัสก็ยังไม่แพร่กระจายไปทางด้านประเทศพม่าหรือลาวแต่อย่างไร แต่พอเกิดการประกาศพรบฉุกเฉิน ขึ้นมาในเมืองไทย ตอนนั้นก็ไม่วางแผนให้ดีที่จะเยียวยารักษาคนที่เป็นแรงงานในประเทศไทยเรา ก็เกิดการขนย้าย ผู้คนออกไปจากประเทศไทย คนลาวก็กลับไปประเทศลาวคนพม่าก็กลับไปประเทศพม่า สุดท้ายประเทศลาวประเทศพม่าก็มีคนติดเชื้อโคโรนาได้อยู่ดี ในเบื้องแรกที่โรคนี้กำลังแพร่ระบาดออกไปอาตมาก็ให้ชื่อเรียกว่า โรคคนรวย แต่ในปัจจุบันวันนี้เมื่อเกิดการแพร่ระบาดไปทั่วทุกระแหง ถามว่าเราจะ เรียกชื่อโรคนี้ ว่าเป็นโรคอะไร บัดนี้อาตมาภาพให้คำตอบว่า เป็นโรคส่วนรวมเป็นโรคมนุษยธรรม ถามว่าทำไมจึงตั้งชื่อว่าเป็นโรคส่วนรวม เป็นโรคมนุษยธรรม เพราะตอนนี้ แพร่ไปทุกหัวระแหงไปถึงบุคคลใด แม้บุคคลนั้นจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เชื้อพระราชวงศ์ หรือคนในสังคมชั้นสูง แม้แต่คนยากคนจนที่อยู่ในชุมชนแออัด โคโรนาไวรัสนี้ก็ให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกัน คือเข้าไปแพร่เชื้อได้ทุกคนเลย ไม่เลือกที่รักมักที่ชังดีจริงๆอาตมาก็ยังนึกชอบใจโคโรนาไวรัสเชื้อร้ายตัวนี้ว่า มันไม่เลือกที่รักมักที่ชังเข้าไปแพร่เชื้อ ได้ทุกคนเลยถ้าเป็นในสมัยครั้งพุทธกาลก็บอกว่า ไม่เลือกรักมักที่ชังแพร่เชื้อไปถึงกษัตริย์พราหมณ์แพร่สุดได้อย่างเท่าเทียมกัน เมื่อโคโรนาไวรัสทำการแพร่เชื้อเข้าไปสู่บุคคลต่างๆได้อย่างเท่าเทียมกันกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนร่ำคนรวยคนอยู่ในสังคมไฮโซคนอยู่ในสังคมโลโซซกมก ก็มีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อได้อย่างเท่าเทียมกันนั้น ก็เลยมองว่าเป็นโรคส่วนรวม ในความหมายก็คือว่าณเวลานี้เราจะต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้ว ไม่สามารถที่จะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนได้ต้องมาทำข้อตกลงในเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมกันให้ดี โดยที่พิจารณาเห็นว่ามาตรการอะไรก็ตามที่ออกมาแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้อยู่กันได้ เราก็จะทำตามมาตรการนั้นโดยละทิ้งสิทธิเสรีภาพหรือความเห็นแก่ตัวนั้นออกไปเสีย เพราะถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะละทิ้งประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนี้ได้ เมื่อคนยากคนจนที่อยู่ในสังคมแออัดไปติดเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นโรคโควิด -19 นี้ไปแล้ว สุดท้ายก็จะต้องกลับมาแพร่เชื้อให้กับคนร่ำคนรวย ที่อยู่ในสังคมไฮโซหรือสังคมชั้นสูงได้อยู่ดี ดังนั้นนี่คือความเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นโรคส่วนรวม เราจะต้องมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือจิตสำนึกสาธารณะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแล้วก็พร้อมที่จะสละประโยชน์ส่วนตนนั้นออกไปได้ ถ้าดูตัวอย่างของคนที่เห็นแก่ตัวไม่ยอมที่จะเปิดเผยว่าตนมาจากประเทศพื้นที่เสี่ยง ทราบว่าเป็นนายพันคนหนึ่งที่ไปเที่ยวอยู่ที่ฮอกไกโด กลับมาแล้วก็มีอาการเจ็บไข้ไม่สบายเมื่อเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลแพทย์ถามว่ามาจากประเทศไหนก็ไม่ยอมให้คำตอบ เมื่ออาการหนักขึ้นมาเรื่อยๆก็ให้คำตอบว่ามาจากฮอกไกโดที่ไปเที่ยวกัน พอทราบคำตอบว่ามาจากประเทศพื้นที่เสี่ยงคือฮอกไกโดในประเทศญี่ปุ่นแล้ว เรื่องใหญ่เลยคราวนี้เกิดการ big cleaning ไปหลายที่หลายแห่งที่ชายคนนี้ก็ไปอยู่ แม้แต่บุตรชาย ลูกที่อยู่ในโรงเรียนธนาคารก็ต้องไป big cleaning ให้หมด เลยกลายเป็นว่าเป็นการแพร่เชื้อให้แก่บุคคลอื่น เริ่มแรกก็คือคนอยู่ในสังคมครอบครัวของตนเองนั่นเอง เห็นไหมว่านี่คือคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนปกปิดเอาไว้ด้วยความละอายว่าถ้าคนรู้ว่ามาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ตนก็จะเสียหายได้รับความอับอายไม่ยอมเปิดเผยความจริงให้แก่สาธารณชนได้ทราบโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ ก็ทำให้เกิดความผิดพลาดต่อประโยชน์ส่วนรวมทำให้คนจำนวนมาก ลำบากต้องไปบิ๊กคลีนนิ่งแล้วก็พลอยที่จะแพร่เชื้อไปสู่คนทั้งหลายได้ด้วย เราจะต้องหันกลับมาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมกันจริงๆถ้าทุกคนตระหนักในเรื่องของจิตสำนึกสาธารณะ มาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างนี้แล้วก็เชื่อได้ว่าเราจะไปพร้อมกันได้ทั้งหมด คือเราจะรอดปลอดภัยกันได้ทั้งหมด และต่อมาที่จะมาให้ชื่อว่าเป็นโรคมนุษยธรรม คือเป็นโรคที่เห็นแก่มนุษยธรรม แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในชุมชนแออัดที่พักรวมกันอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนั้น เราก็ต้องเห็นแก่มนุษยธรรมคนเหล่านั้นด้วย ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเห็นแก่ ชนในประเทศเราเท่านั้นไม่เห็นแก่คนต่างด้าวคนใช้แรงงานที่มาอยู่ในประเทศของเรา ยกตัวอย่างก็คือในประเทศสิงคโปร์ที่มีแรงงานต่างด้าวมาพักอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ประเทศสิงคโปร์เองในเวลาต่อมาก็ไม่ให้ความสำคัญต่อแรงงานต่างด้าวที่ไปรวมกลุ่มกันอยู่นั้นปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่มีมาตรฐานในการที่จะเข้าไปดูแลคนเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ที่แรงงานต่างด้าวเหล่านั้นที่อยู่รวมกันอยู่ ก็ติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้เป็นจำนวนมาก และเมื่อติดเชื้อโคโรนาไวรัสแล้ว ก็ออกมาแพร่เชื้อให้กับคนที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นพลเมืองของตนนั่นเอง เห็นหรือไม่ว่าถ้าหากว่าเราไม่เห็นแก่มนุษยธรรมโดยดูหมิ่นว่าเป็นแรงงานต่างด้าว เขาอยู่อย่างไรก็ได้และไม่ยอมเข้าไปเยียวยารักษาหรือมีมาตรการในการที่จะรักษาคนเหล่านั้นเอาไว้ให้ดี คนนั้นก็กลายเป็นว่าติดเชื้อโคโรนาไวรัสแล้วกลับมาแพร่เชื้อให้แก่คนที่อยู่ภายนอกกลายเป็นความโชคร้ายของมวลรวมที่จะติดเชื้อไปพร้อมๆกัน นี่ได้ชื่อว่าเป็นโรคมนุษยธรรมตามที่อาตมากล่าวนี้เอง วันนี้เราก็ต้องเห็นแก่มนุษยธรรมที่จะต้องมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่เลือกที่รักมักที่ชังทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนร่ำรวยหรือคนยากจน แรงงานต่างด้าวต่างๆ ที่อยู่ในสถานที่นั้นๆก็ต้องเห็นแก่มนุษยธรรม เพราะถ้าหากว่าเราไม่เห็นแก่มนุษยธรรมปล่อยปละละเลยแล้ว สุดท้ายคนเหล่านั้นที่เป็นแรงงานต่างด้าวก็ตาม ก็จะนำเชื้อโคโรนาไวรัสมาแพร่แก่คนที่อยู่ในภายนอก ซึ่งเป็นคนในประเทศของเรานี่เอง ลำดับต่อไปก็จะเป็นการอธิบายความที่อยู่ในพุทธวจนะว่า วิจยทานังสุขตปสัตถังที่แปลว่าการวิจัยใคร่ครวญก่อนแล้วจึงค่อยให้ทาน พระสุคตเจ้าสรรเสริญ ถามว่าทำไมอาตมาจึงนำเอาพุทธวจนะนี้มาเป็นนิเกบทเบื้องต้นเพื่อที่จะอธิบายขยายความออกไป ก็เพราะเห็นว่าณช่วงเวลานี้มีคนบางคนที่เป็นคนร่ำคนรวย ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จัก ปริสัญญุตา บริษัทหมู่คณะว่าควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไร แม้ว่าคนรวยเหล่านั้นจะมีอัธยาศัยไมตรีในการที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บริจาคปันแจกเงินแม้จำนวน 2,000 บาทรวมแล้วในบุคคลที่อยู่ในครอบครัวถึง500นั้น ก็เป็นล้านกว่าบาทพร้อมกันกับข้าวของพวกบริโภคมีข้าวสารอาหารแห้ง มีน้ำดื่มเป็นต้น ไม่รู้ปริสัญญุตาไม่มีปริสัญญุตาคือรู้ความเป็นบริษัทชุมชน ว่าณเวลานี้การัญญุตา กาลสมัยนั้นเป็นอย่างไรควรที่จะปฏิบัติอย่างไร กลายเป็นว่าก็ ให้คนมารวมกลุ่มกันแล้วก็รับแจกเงินจำนวน 2,000 บาทพร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเกิดการชุมนุมกันอย่างนั้นแล้วการรักษาระยะห่างทางสังคมที่เรียกว่า social distancing นั้นก็ไม่มี ก็เกิดความเสี่ยงภายในการที่จะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคระบาดไปได้อีก และทราบว่าทางสนามบินดอนเมือง ในเขตอารังสิตนั้น ก็เห็นคนเข้าแถวกันเรียงรายมากมาย เพื่อที่จะเข้าไปรับข้าวกล่องข้าวปลาอาหาร และเงินจำนวนหนึ่งจากคนรวยคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ที่มีอัธยาศัยไมตรีเอื้อเฟื้อต่อการที่จะบริจาคปันแจกให้แก่คนยากคนจน ก็ไม่ได้รักษา social distancing ระยะห่างทางสังคมเอาไว้ ก็เกิดความเสี่ยงภายในการที่จะแพร่ระบาดโรค ไปได้ในชุมชนคนเหล่านั้นที่เป็นคนยากคนจนได้ด้วย เราควรที่จะมีการัญญุตาความเป็นผู้รู้จักกาลเทศะปริสัญญุตารู้ความเป็นบริษัทชุมชน ในเวลานี้ควรที่จะปฏิบัติต่อการที่จะให้ทานบริจาคปันแจกอย่างไร ถามว่าเราจะได้อานิสงส์มากจากการที่ไปบริจาคสิ่งของผู้บริโภคให้แก่คนทั้งหลายนั้นได้อย่างไร ขอตอบว่าควรที่จะทำดังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยการรับสั่งให้บุรุษในรัตติกาล นำข้าวของผู้บริโภคไปวางไว้ที่หน้าบ้านชานเรือนของคนที่อยู่ในชุมชนแออัด แล้วก็เขียนบอกไว้แต่เพียงว่าพระราชทาน คนนั้นเมื่อได้อ่านเห็นคำว่าพระราชทานก็เกิดความปลาบปลื้มปิติยินดี แล้วก็นำข้าวของนั้นเข้าไปสู่เรือนของตนอย่างปลอดภัย ถ้าทำกันได้อย่างนี้ นั่นก็หมายความว่าคนร่ำคนรวยนั้นก็รู้จักทำอาหารกล่องอุปโภคบริโภคใส่ถุงเป็นอย่างดี แล้วก็นำไปเองไปวางไว้ที่หน้าบ้านชานเรือนของคนที่อยู่ในชุมชนในอัดนั้นโดยไม่ต้องเรียกให้มาชุมนุมกัน เพื่อที่จะมารับอุปโภคบริโภคปัจจัยเงินทองของตน ก็จะสร้างความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ต้องไปแพร่พระบารายกันมาก ถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำเอาหน้าหรือเปล่ามีนัยยะทางการเมืองหรือไม่ ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตทางสังคมเกิดขึ้นได้ ส่วนเรื่องของเงินทองนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ถึงมือถึงจะปลอดภัยนะเอาไป ไว้ที่หน้าบ้านก็น่าจะไม่ปลอดภัย หรือไม่งั้นก็ต้องแทรกเข้าไปที่ประตูบ้านแล้วเขียนบอกว่าอภินันทนาการจากใครก็บอกไป ถ้าถึงมือก็ต้องไปเดินแจกเอาอย่าเรียกคนให้มาชุมนุมกันเพื่อรับซองปัจจัยทีละ500 บาทหรือ 1,000 บาทนั่น เหมือนกับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ที่เห็นในภาพคลิปวิดีโอหนึ่งนำเงินจำนวน500 บาทไปแจกจ่ายให้คนถึงบ้านถึงเรือนเลย แล้วก็ต้องรู้จักป้องกันตนเป็นอย่างดีคือสวมหน้ากากอนามัยแผ่นที่กันอยู่เบื้องหน้าไปยื่นให้แก่คนทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็จะปลอดภัยจากการแพร่เชื้อของโคโรนาไวรัสที่กระจายไปสู่วงกว้าง นี่คือความรู้จักกาลเทศะเรียกว่าการัญญุตา และปริสัญญุตาความเป็นผู้รู้จักประชุมชนว่าควรที่จะปฏิบัติอย่างไรในช่วงเวลานี้ การทำอย่างนี้เชื่อเถอะว่าจะได้พระอานิสงส์มากมายอย่างแน่นอน เสียงกวาดอาจจะดังไปสักหน่อยนะเข้าไมค์ไม่เป็นไร ถามว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นคนร่ำคนรวย จึงแจกทานหรือทำทานพร้อมกันกับเครื่องผู้บริโภคข้าวน้ำอาหารเงินทองเป็นต้นนั้น ให้แก่คนทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่ในชุมชนแออัด แล้วก็มีการประกาศข่าวคราวออกมาให้ทราบได้เป็นอย่างดีด้วย อาตมามองว่าคนเราเนี่ย อ่อนไหวกันกับโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุทุนินทาสรรเสริญโดยเฉพาะโลกธรรมฝ่ายบวก คือลาภยศสรรเสริญสุข มักจะอ่อนไหวกันคือไม่รู้ว่าที่ตนทำอยู่นั้นน่ะต้องการโลกธรรมฝ่ายบวกต้องการที่จะได้ยินเสียงคำสรรเสริญเยินยอ จากผู้คนทั้งหลาย นี่เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะอ่อนไหวในเรื่องของโลกธรรม มีน้อยนักที่จะ ข้ามพ้นไปจากกระแสแห่งโลกธรรมนี้ได้ โดยเฉพาะโลกธรรมฝ่ายบวก ลาภยศสรรเสริญสุขนั้น มักจะอ่อนไหวกันแม้แต่พระก็เชื่อเถิดว่า ไม่สามารถที่จะข้ามพ้นจากกระแสของโลกธรรมฝ่ายบวก ลาภยศสรรเสริญสุขนี้ เราจึงเห็นเหตุการณ์ที่ทำไมพระเองแท้ๆก็ยังมีความอยากปรารถนาขวนขวายที่จะให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เป็นสมณศักดิ์เจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ ก็เพราะว่าพ่ายแพ้ต่อโลกธรรมฝ่ายบวกนั่นเอง อาตมาก็ยังนึกขำอดีตมหาปริญญาคนหนึ่ง ที่เขาได้รับความอวยพรจากคนทั้งหลายที่ เป็นเพื่อนในสมาชิก Facebook ส่งคำอวยพรมาให้แก่เขาและเขาก็แคปหน้าจอ ทั้งที่บนไทม์ไลน์และทั้งที่ส่งมาโดยตรงที่ช่องสนทนา Facebook Message นั้น เอามา โปรยอยู่ที่หน้า wall ของตนเองแล้วก็กล่าวความขอบคุณในคำอวยพรทั้งหลายเหล่านั้น ทำไมจึงนึกขำ หากว่าเป็นฆราวาสญาติโยมทั่วไปทำอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าไม่ได้ผ่านการศึกษาธรรมะมาแต่นี่เป็นอดีตนักบินถึงปริญญาธรรม9ประโยคผ่านการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของโลกธรรมนี้มาเป็นอย่างดีกลายเป็นว่าก็มาทำอย่างนี้เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าตรงนั้นมีมิตรอยู่มากมายมีคนยินดีที่จะส่งคำอวยพรมาให้แก่ตน อาตมาเองก็มีผู้ที่ส่งข้อความ อวยพรมาทางด้านเมสเสจ อยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะไปก๊อปเอา หรือแคปหน้าจอเอาคำอวยพรนั้นมาโพสต์เป็นสาธารณะให้คนทั้งหลายทราบ เพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นการแสดงอาการเห่อที่มีคนมาอวยพรให้แก่เราหรือเปล่า แต่เรื่องนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่รู้ไม่เท่าทันกระแสของโลกธรรมและมักจะอ่อนไหวตกไปสู่กระแสของโลกธรรมฝ่ายบวก ลาภยศสรรเสริญสุขนั้น ทีนี้เรารู้แล้วว่าจิตของเรานั้นมักจะอ่อนไหวไปตามลาภยศสรรเสริญสุขซึ่งเป็นโลกธรรมฝ่ายบวกก็มายับยั้งเอาไว้เสียโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ อย่าได้ปรารถนากันเลยอาตมาเห็นการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ยังแสดงความยินดีปรีดามุทิตาจิตต่อกัน ก็เป็นเรื่องดีอยู่แต่ว่าในวันนี้สถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยอาตมาว่าเรื่อง ยศสรรเสริญสุขค่อนข้างจะไร้สาระ เราควรที่จะมาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมโดยการที่คิดว่าเราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อประโยชน์ส่วนรวมน่าจะดีกว่าไหม ไม่ใช่ไป สรรเสริญเยินยอเห่อเหิมกันเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์กันอยู่อย่างนั้น ในยุคโควิด -19 นี้มันน่าจะหมดยุคสมัยของการขนขวายแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุข ยศตำแหน่งอะไรกันแล้วนะ คุณจะได้มามากขนาดไหนมันก็ไม่มีค่าเท่ากันกับอะไรรู้ไหมหน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่งหรือเจลล้างมือ หน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่งหรือเจลล้างมือเนี่ยมันมีค่ามากในยุคสมัยเวลานี้ที่เป็นยุคโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนักมันสู้หน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่ง เจลล้างมือขวดหนึ่งไม่ได้ เพราะว่า หน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่ง ถ้าคุณเกิดหมดไปในบ้านแล้วหรือเจลล้างมือขวดหนึ่งถ้าคุณไม่มีแล้วเนี่ยคุณจะปรารถนามันเป็นอย่างมาก เพราะมันจะเซฟรักษาชีวิตของคุณให้ปลอดภัยต่อการที่จะออกไปสู่ในโลกภายนอก เราควรมาเห็นสาระสำคัญในช่วงเวลานี้น่าจะดีกว่าไหม ไม่ควรเห็นความสำคัญต่อโลกธรรมฝ่ายบวก ลาภยศสรรเสริญสุขนั้น เมื่อเราเห็นสาระสำคัญมีปัญญามองเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างนี้แล้ว เราก็จะพาคนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละ รอดพ้นจากภัยอันตรายของโควิด -19 นี้ไปได้ ตามที่ได้แสดงธรรมประจำวันพระธรรมสวนะในช่วงโควิด -19 ที่แพร่ระบาดออกไปอย่างหนัก ในประเทศไทยก็กำลังชะลอตัวณขณะเวลานี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมมติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเจริญงอกงามในพระธรรมและความสวัสดีปลอดภัยไร้อันตรายโรคภัยไข้เจ็บจงมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร